ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับวันนี้ มาคุยกับแฟนๆรายการ ก็เห็นทีจะต้องมาคุยกันเรื่อง ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในบ้านเมืองของเรานั่นแหละ ท่านผู้ฟังว่าอะไร ที่หนักที่สุดเวลานี้ก็คือเรื่องของวิกฤตอากาศ นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะสภาพ ฝุ่น ควัน ซึ่งเรื่องนี้ ใครไปย้อนอดีตดูก็จะเห็นว่าที่พูดบางมาพูดมานานมากทางไหนครับทางวิทยุ FM 100.5 แล้วก็พูดเลยเถิดไปถึงขนาดบอกว่าไอ้การแก้ปัญหาแบบนี้มันแก้ในประเทศไม่ได้นะ มันต้องแก้ในระดับภูมิภาค นะคือในอาเซียนเนี่ยมันจะต้องมีการประชุมปรึกษาหารือกัน และถ้าเรามองย้อนอดีตได้เนี่ยเราคงนึกถึง ตอนที่อินโดนีเซีย เกิดปัญหาไฟป่า แล้วก็มากระทบ ทางภาคใต้ของประเทศไทยเราตอนนั้น และหลังจากนั้นเราก็พบว่าไม่เกิดปัญหานั้นอีกจากทางอินโดนีเซีย นะครับแต่ว่า ถ้านับถึงเวลานี้อันนี้ไม่ใช่ว่ามันเกิดแล้วเราจะมาพูดจาฟื้นฝอยหาตะเข็บมาว่ากันไม่ใช่ครับ นะ คือผมกำลังจะบอกว่า บ้านเราเนี่ย เวลาจะทำอะไรสักอย่าง มันต้องรอให้เหตุมันเกิด นะฮะ แล้วก็ตามไล่แก้ปัญหา โบราณพูดว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ นะครับก็ความหมายก็ไปคิดกันเอาเอง แต่ว่าสำหรับทิดบ้วนบางอมาเนี่ย ผมเป็นพวกนักโรคพืช เราเรียนโรคพืชมา เวลาเราจะป้องกันกำจัด โรคพืชเนี่ย เราจะมีคำว่าป้องกัน และกำจัด ป้องกันไม่ให้มันเกิด และถ้ามันเกิดขึ้น จะขจัดปัดเป่าสิ่งเหล่านั้นให้มัน ลุล่วงไปยังไง เพราะฉะนั้นเราจะเน้นที่การป้องกัน แต่อย่างบ้านเราเนี่ย ฝุ่นควันเกิดมาจนกระทั่งจะหายใจกันไม่ได้แล้ว จึงค่อยมีการประชุม ในระดับภูมิภาค นี่อย่างเงี้ย มันก็เป็นตัวอย่างว่าไอ้กรณีฝุ่นควันของปี66เนี่ย นะครับ มันก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่นู้น กันยาตุลา ท่านก็อาจจะบอกโอ้กันยาตุลาก็มัวสารวนอยู่กับเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมท่านก็ไม่ได้ทำอะไร นะครับ สรุปว่า ก็ปล่อยไป ประเดี๋ยวฝนตกลงมาฝุ่นควันก็หมดไปเองคนก็คงเลิกบ่นไปเองก็คิดอย่างเงี้ย ไม่ได้เลยครับ ทีนี้ถ้าผมพูดขึ้นมาแบบนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะมานั่งรายงานวันนี้มี PM 2.5 มีจุดฮอตสปอตมี สีเหลืองสีม่วง ค่าฝุ่น ควัน ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ภาคเหนือเป็นตัวเลขเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้น ไม่มีประโยชน์หรอก <coughs> นะมีบ้าง มีให้รู้ว่ามันหนักหนาสาหัส แต่ในทุกวันน่ะมันจะต้องมีมาตรการ ในการดำเนินการ อย่างที่ผมเคยพูดถ้าเป็นผมทำนะ อ้าว ถ้าเป็นผมทำผมบอกเอาเลยเอา1 อาทิตย์ ทุกหน่วยในประเทศไทยเนี่ยจากอาทิตย์เนี้ย ทุกหน่วยในประเทศไทยไปประชุมกัน สัปดาห์ต่อไป ต้องจัด video conference ทั่วประเทศ ใครมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามา แต่สมมติว่าประชุมแล้ว ผมก็จะสรุปว่า ลำดับแรก พวกเผาป่ามาจากไหน มาจากพวกหาของป่าใช่ไหม ถ้าใช่ เราก็ต้องขจัดอาชีพ พรานล่าสัตว์ และ พวกหาของป่า ด้วยการอะไร สำรวจตรวจสอบใคร มีอาชีพอยู่กับการหาของป่า เผาป่าเพื่อจะเอานู่นนี่นั่นโดยอ้างว่าจะเกิด อะไรก็แล้วแต่หรือเผาป่าไล่ล่าสัตว์ ไปเช็ครายชื่อออกมาให้ได้ แล้วเขามาทำอะไร <laughs> เอามาเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน ให้เธอนั่นแหละเป็นคนเฝ้า นะฮะ มาเลยมาทำงาน มาเฝ้าต่อไปนี้เธอต้องไม่ให้ใครจุด เพราะแกรู้ดีเลยแกเป็นคนจุด นะ ในเวลาเดียวกัน ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพให้เขาไปมีอาชีพใหม่และอาชีพที่ต้องไม่มี คือหาของป่าและล่าสัตว์ นี่ครับ เพราะอะไรเวลาดูนี้เวลานี้ไปดู ไอ้จุดกำเนิดไฟมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในป่าอนุรักษ์ทางนั้น เห็นไหมฮะ ส่วนในระดับต่างประเทศ ต้องยกทีมยกขบวน ไปให้ความรู้ ถ้าเขาต้องการ และ หารือกับเขาโดยหามาตรการไปบอกเขาเลยว่า วิธีการแก้ต้องทำยังไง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  นะครับ นี่ผมเริ่มจากจุดนี้ก่อน ทีนี้ต่อไปต้องเป็นยังไง ต่อไปก็คือว่าพอเข้าช่วงแล้ง ต้องทำให้เป็นป่าเปียก ในภูมิภาคนี้ เราต้องสร้างป่าเปียกอันนี้ระยะยาว ถ้ามีป่าเปียกจุดไม่ติดล่ะครับ นะฮะ และ ในเวลาเดียวกัน มาตรการ เครื่องไม้เครื่องมือ ในระดับภูมิภาค อาเซียนเนี่ย นะครับ จะเป็นเครื่องบิน พ่นน้ำ หรือจะเป็น เฮลิคอปเตอร์ ตักน้ำไปดับหรือจะมี ระเบิด ไม่ใช่ระเบิดทำลายล้างนะ เป็นระเบิดที่จะเป็นเครื่องมือที่จะดับไฟ นะครับ มีไหม บอกไม่มีเอาไม่มีคิดสิ โดรนมีไหม โดรนดับไฟ มีหรือเปล่า นะหรือไง หรือจะเอาคนไปไล่ตบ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  ตบไฟให้มันดับ ทีละจุดละจุดละจุดแล้วมันทันกับไฟไหมล่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เมื่อตอนผมมาอยู่เกษตรกำแพงแสนใหม่ๆนะครับ ทุกเดือนธันวามกรา ในพื้นที่มหาวิทยาลัย 7,000 กว่าไร่เนี่ย ประเดี๋ยวไฟไหม้ตรงนั้นเดี๋ยวไฟไหม้ตรงนี้ไฟไหม้ตรงนู้น เพราะอะไร ต้นไม้ยังเล็กครับ ตอนมาอยู่ใหม่ๆยังไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันไม่มีแล้ว ถ้าไม่ได้มีใครจุดซึ่งเขาไม่ให้จุดอยู่แล้ว ปัจจุบันไม่มีสมัยก่อนมี อ้าวเราก็ลาก หน่วยดับไป นะครับ คนงานก็ไปเอาน้ำฉีด ดักหน้าไฟ <laughs> ไอ้พวกอาจารย์บางคนอ่อนหัดไม่รู้เรื่องไปด่าคนงานคนงานก็งงว่าอะไร ก็บอกเอ้ยไฟอยู่นู่นทำไมไม่ไปดับ เราก็ฟังปั๊บเราก็รู้แล้วไอ้หมอนี่ไม่รู้เรื่อง นะครับ น้ำไปราดดักหน้ามันมาถึงตรงนั้นมันดับ เหมือนกับที่คนปลูกป่าเศรษฐกิจ หรือจะทำสวนยางพารา เราก็กลัวไฟ เราก็ทำแนวกันไฟ ด้วยการที่ มี การเอารถแทรกเตอร์ไปไถกำจัดวัชพืชเพื่อไม่ให้มีเชื้อเพลิงเชื้อไฟในการที่จะติดมา ทีนี้ที่ผมยกตัวเรื่องนี้เป็นตัวอย่างอย่างเวลานี้เดือนอะไรเมษาคุณต้องทำอะไร อ้าวโอเคปีนี้อาจจะเป็นปีพิเศษ ฉุกเฉิน คือเรื่องแก้ภัยแล้ง แต่เรื่องหลักที่จะต้องคิดนะ ไม่ใช่เรื่องภัยแล้งนะ คุณต้องคิดเรื่องแก้น้ำท่วม เดี๋ยวนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คุณต้องคิดเรื่องมาตรการในการแก้ปัญหาน้ำท่วม 2566 ว่าถ้าฝนตกเยอะตกมากจะทำอย่างไรให้น้ำไม่ท่วม โดยการกำหนดมาตรการบอกกล่าวชาวบ้าน 1 2 3 4 5 6 นะฮะแจ้งไป ทุกหน่วยงานทุกชุมชนผักตบชวาคูคลองหนองบึง ตะเตรียมทำตั้งแต่ช่วงแล้งนี้ รถแบ็คโฮรถแทรกเตอร์ แล้วให้ทุกชุมชนสำรวจ ที่ผ่านมาที่น้ำมันท่วมชุมชนคุณน่ะ มันไปอุดไปตันไประบายไม่ได้ตรงไหน อย่างถ้าบ้านผม นะทุ่งบัวหลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็คือน้ำมันทะลุ ทางรถไฟสายสุพรรณบุรีกรุงเทพไม่ได้ซึ่งก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมทางรถไฟเส้นนี้ ถ้าเป็นผมผมยกเลิกเลย นะฮะทำเป็นทางด่วนพิเศษเลย นะครับเนี่ยครับพี่น้องอันนี้เป็นตัวอย่าง ว่าเวลาจะทำอะไรขอให้คิดล่วงหน้า เราจะไม่เกิดปัญหาแน่ๆ ไม่ใช่ว่าหางจุกตูดแล้วก็ถึงจะ ไฟจุก ลามก้นแล้วถึงจะมาแก้ปัญหากัน มันก็เป็นอย่างนี้ทุกเมื่อเชื่อวัน นะครับนี่ก็รายการวันนี้ก็เป็นรายการทิดบ้วนบนครับท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน